โอ้โห ทุกคน เรื่องนี้ต้องขอมาเมาส์มอยนิดนึง คือไม่อยากจะเพิ่มแสงให้เรื่องนี้เลยจริง ๆ นะ แต่บังเอิญไปเห็นเพจเพื่อนบ้านโพสต์กันสนุกสนานมาก เลยอดใจไม่ไหว ขอเล่านิดนึง เรื่องของเรื่องคือมีเพจของทางคำบู โพสต์แคปชั่นที่อ่านแล้วแบบ ว้าวมาก อารมณ์ประมาณว่า เรามาประกวดจ้า ไม่ได้มาเศร้า ใครจะเป็นอะไรก็เป็นไปสิ พร้อมกับภาพนางงามของประเทศเขาแบบสวยๆ เชิดๆ ที่ไม่ติดโบดำ เหมือนนางงามชาติอื่น แต่แต่เปลี่ยนเป็นติดธงชาติของตัวเองแทน อื้อหือ เป็น accessory ที่โดดเด่นมาก ทีนี้เรื่องนี้มันก็เลยกลายเป็นประเด็นขึ้นมาเลย คือการพูดแบบนี้มัน มันไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่เลยจริง ๆ ไม่ใช่ว่าไทยเราไปบังคับให้ใครต้องมารู้สึกร่วม หรือไปจำกัดสิทธิ์อะไรของใครนะ แต่เพราะทางราชการของไทยเองก็ประกาศแบบชัดเจนแล้วว่า งานรื่นเริงต่างๆน่ะ จัดได้ตามปกติเลย แค่ขอให้อยู่ภายใต้กรอบความเหมาะสมเท่านั้นเอง ซึ่งทางกองประกวด เอ็ม จี ไอ เขาก็น้อมรับและปฏิบัติตามอย่างดีแล้ว ดังนั้นผู้เข้าประกวดทุกคนก็น่าจะรับรู้โดยทั่วกันว่า อ๋อ โอเค ตอนนี้เรากำลังประกวดอยู่ในช่วงเวลาที่อ่อนไหวของประเทศเจ้าภาพนะ เราก็ควรจะร่วมมือกันตามที่เจ้าภาพเขาพยายามจัดงานให้ดีที่สุด ดังนั้นทั้งตัวนางงามคำบูและแฟนๆของเขาจะมาบอกว่าไม่รู้ไม่ชี้ มันก็คงจะไม่ได้หรอกเนาะ ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเหล่านักสืบโซเชียลเขาก็วิเคราะห์กันแซดเลยว่า หรือจริงๆ แล้วทางฝั่งเขาทั้งประเทศ รวมถึงตัวนางงามเองก็อาจจะรู้อยู่แล้วว่า ยังไงก็ไม่น่าจะถึงมงจ้า เลยคิดว่า เอ ไหนๆก็มาแล้วทำอะไรให้มันเป็นที่จดจำไปเลยดีกว่า จะได้ถูกใจแฟนๆที่บ้าน การที่นางงามคำบูไม่ติดโบดำเนี่ย คนก็เลยตีความกันไปว่า หรือนี่คือการแสดงออกว่า ฉันไม่ขอร่วมมือในการแสดงความเคารพต่อบุคคลสำคัญของเธอนะ ซึ่งสิ่งนี้แหละที่ถูกอกถูกใจคนบ้านเขาที่สุด เพราะพวกเขารู้กันดีว่า คนไทยรักและเทิดทูนพระพันปีหลวงมาก โดยเฉพาะในฐานะต้นแบบชุดไทยพระราชนิยม ซึ่งเป็นเรื่องที่อาแหมละเอียดอ่อนกันอยู่ ก็แหม ช่วงนี้เขากำลังพยายามเคลมเรื่องชุดไทยกับวัฒนธรรมไทยกันบ่อยๆ นี่นา ในความเป็นจริงแล้ว การแสดงออกผ่านสายสะพายคำบูแบบนี้ มันเหมือนการประกาศจุดยืนเบาๆว่า ฉันไม่สนใจความรู้สึกสูญเสียของประเทศเธอนะ ซึ่งในเวทีระดับสากลเขาไม่ทำกันจ้า มันเป็นเรื่องของมารยาทล้วนๆเลย แถมยังมีคนสังเกตอีกนะว่า ตั้งแต่เนียรี ซึ่งเป็นชื่อนางงามเนี่ย เข้ากองประกวดมาเนี่ย นอกจากจะไม่เคยมีรูปประกบกับตัวแทนไทยแบบจังๆแล้ว ในโซเชียลของเธอก็ไม่เคยโพสต์เล่าเรื่องดีๆของประเทศเจ้าภาพเลยแม้แต่น้อย ไม่ว่าจะเป็นสถานที่สวยๆ อาหารอร่อยๆ หรือแม้แต่ทีมงานคนไทยที่คอยดูแล ไม่มีเลย ลงแต่รูปตัวเองในชุดต่างๆ โพสต์ท่าเลิศๆทำตามปณิธานที่ตั้งไว้เป๊ะเลยว่า จะไม่พูดถึงประเทศเจ้าภาพ โอ้โห สมใจแฟนคลับชาวเขมรเขาเลย คือทั้งหมดนี้ การที่เธอจะไม่โพสต์อะไร มันก็เป็นสิทธิ์ของเธอแหละ อันนี้เราเข้าใจได้ แต่การไม่ติดโบดำในระหว่างการประกวดเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของการจำกัดสิทธิ์หรือเสรีภาพอะไรเลย แต่มันเป็นเรื่องของมารยาทสากล ที่นางงามคำบูอาจจะหลงลืมไปนิดนึงว่า ควรจะปฏิบัติตามความเหมาะสม อย่างที่กองไทยเขาตั้งใจวางกรอบไว้อย่างดีแล้ว ซึ่งจริง ๆ เรื่องนี้ทางกองสามารถชี้เป็นความผิดที่ตัวนางงามได้เลยนะเนี่ย เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะสิ มันมีภาคต่ออีก คือเรื่องของเรื่องมีอยู่ว่าทางเพจ Beauty Queen เขาก็ไปโพสต์คลิปการแสดงชุดอัปสราแดนซ์ที่เป็นแบบประยุกต์ ซึ่งเป็นหนึ่งในอีเวนต์ของการประกวด เอ็ม ยู สองพันยี่สิบห้า นี่แหละค่ะ พอโพสต์ปุ๊บเท่านั้นแหละ ชาวเน็ตไทยก็ร่วมใจกันแชร์กันแบบฮาเฮมาก อารมณ์แบบรู้กันส่งซิกกันยิกยิกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องนี้ถึงหูคำบูเมื่อไรคำบูต้องดิ้นแน่ๆ แล้วก็จริงดังคาด ไม่ต้องรอนานเลยจ้า ทัวร์จากคำบูก็มาลงจอดกันแบบพร้อมเพรียง คอมเมนต์ก็มาสารพัดเลยก๊อปปี้อีกแล้ว บังละ โอ๊ย มันก็แค่สไตล์การเต้นของสาวแดนซ์ทั่วไป บังละ คือการคอมเมนต์แบบนี้เนี่ย ดูออกเลยว่าไม่ได้แอบไปส่องคลิปของเนรีเลยใช่ไหม ก็แหม ตัวแทนของเขาเองน่ะ ถ้าจังหวะไหนชีไม่ได้ห่มสไบนะ ชีก็คือเจ้าแม่คอนเทนต์สายเต้นแนวนี้เลยนะ ชอบโพสต์คลิปเต้นยุกยิกยุกยิกแบบนี้ฉ่ำๆ แฮชแท็กแดนซ์ฉ่ำตัวจริงเสียงจริง แต่เรื่องมันพีคกว่านั้นอีก เพราะไม่ใช่แค่แฟนๆ นะจ๊ะ ด้านเพจนางงามของทางคำบูเอง ก็ได้นำคลิปนี้ไปโพสต์ต่อเหมือนกัน โพสต์แบบ พยายามจะดิสเครดิตฝั่งเรา แต่เหมือนจะไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่ เขาโพสต์ทำนองว่า โอ้ อดีตดินแดนคำบูที่ก๊อปปี้ original ไปได้แค่นี้เองหรอ อือหือ แล้วรู้อะไรไหมคำว่า ระบำอัปสรา original ของพวกเขาน่ะ มันคือการรำประกอบเพลงสีนวลจ้า แบบเดียวกับการแสดงของเจ้าหญิงบุปผานั่นแหละ โอ้ย เห็นแล้วขำปอดยอกเลย คือแบบเอางี้เลยเหรอ เพลียใจจริง ๆ เลยจ้า ขอเล่าต่ออีกนิดค่ะ เรื่องเนี้ยมันต้องขยายความจริง ๆ คือจะบอกว่าการประกวด Miss Universe ครั้งที่ เจ็ดสิบสี่ ที่จัดที่บ้านเราเนี่ย เขาไม่ได้มาเล่น ๆ นะจ๊ะ อลังการงานสร้างสมศักดิ์ศรีประเทศเจ้าภาพแบบสุด ๆ เรื่องของเรื่องคือที่สวนไทยพัทยา เขาเตรียมโชว์สุดยิ่งใหญ่ตระการตา ไว้ต้อนรับสาวงามผู้เข้าประกวดจากทั่วโลกเลย เขาจัดมาแบบจุกๆ ถึง หก การแสดงที่เป็นตัวแทนของ หก ภาคในประเทศไทย ทีนี้ไฮไลท์ที่ทุกคนต้องกรี๊ด มันอยู่ตรงการแสดงที่เป็นตัวแทนของภาคอีสานนี่เลยค่ะ พอรู้ว่าเขาเลือกโชว์อะไรมา อือหือ ต้องขอยกนิ้วให้เลยว่าทำดีมากค่ะ เขาเลือกการแสดงรำอัปสรามาเป็นตัวแทนของภาคอีสานจ้า
โอ้ยเลิศมาก คือเขาจัดเต็ม รำโชว์ความงดงามต่อหน้านางงามจากทุกประเทศที่มาเยือนไปเลยแบบ สี่ นาทีเต็มๆ ให้นานาชาติได้เห็นความอ่อนช้อยสวยงามของวัฒนธรรมไทยกันแบบชัดๆ นี่แหละค่ะไทยแลนด์ คนที่ได้ดูก็คืออวยยศกันสุดๆว่า เอ็ม ยู ปีนี้คือที่สุดของความปัง อลังการงานสร้างที่สุด ดีที่สุดเท่าที่เคยดูประกวดมาเลย แหม ก็ไม่รู้ว่าการเลือกโชว์รำอัปสราในฐานะภาคอีสานครั้งนี้ จะไปสะกิดต่อมใครแถวๆเพื่อนบ้านให้รู้สึกคันยิบยิบหรือเปล่านะ แต่ที่แน่ๆคือ ฝั่งเราทำได้สวยงามและอลังการมากจริงๆค่ะ
โอ้โห เรื่องนี้ต้องบอกเลยว่า เสียงฮือฮาไปไกลมากค่ะ คือเรื่องที่สวนไทยพัทยา เขาจัดเต็มต้อนรับสาวงาม เอ็ม ยู เจ็ดสิบสี่ เนี่ย มันยิ่งใหญ่จริงๆ การที่เขาเนรมิตโชว์สุดอลังการ ยกวัฒนธรรมมาแบบจุกๆ ถึง หก ภาคของประเทศไทย มาต้อนรับผู้เข้าประกวดจากทั่วโลก มันคือการประกาศศักดาความเป็นเจ้าภาพที่เลิศมาก ทีนี้พอแอบไปส่องๆดูว่า สื่อต่างชาติหรือบรรดาแฟนนางงามในต่างประเทศเขารู้สึกยังไงกันบ้าง ต้องบอกว่า ตอนนี้มันมีเรื่องอื่นที่กำลังแย่งซีนกันสนั่นตอเลยค่ะ แหม ก็กองประกวดปีนี้ เรื่องเมาส์มอยเขาก็ไม่แผ่วเลยจริงๆ คือมันดันมีดราม่าร้อนๆ เรื่องในกองประกวดนิดหน่อย ที่กำลังเป็นไวรัลไปทั่วโลก สื่อต่างชาติเขาก็เลยมุ่งไปที่ประเด็นนั้นกันซะเยอะ แหม ก็ของมันแรงแซงทางโค้งอะเนอะ แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าโชว์สุดอลังการของเราจะไม่มีคนเห็นนะ ในหมู่แฟนนางงามต่างชาติ โดยเฉพาะบรรดาเพจบล็อกเกอร์ หรือกูรูนางงามตามช่องทางโซเชียลทั้งหลาย เขาก็ชื่นชมกันไม่หยุด ส่วนใหญ่เขาจะพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า ไทยแลนด์ไม่เคยทำให้ผิดหวังเรื่อง production เขาบอกว่าการที่ไทยแลนด์กล้าที่จะนำเสนอวัฒนธรรมที่หลากหลายของตัวเอง ทั้ง หก ภาค ออกมาโชว์แบบจัดเต็มขนาดนี้ มันคือการใช้ซอฟต์พาวเวอร์ที่ทรงพลังและชาญฉลาดมาก มันไม่ใช่แค่การโชว์ชุดสวยๆ แต่มันคือการโชว์รากเหง้า และความอุดมสมบูรณ์ของประเทศเจ้าภาพค่ะ คอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็จะมาแนวๆนี้เลยค่ะ ว่า โอ้พระเจ้า นี่มันงานกาล่าต้อนรับ หรือว่างานเปิดตัวโอลิมปิก ทำไมมันอลังการขนาดนี้ ฉันทึ่งมากที่ได้เห็นการแสดงที่แตกต่างกันถึง หก แบบ มันทำให้รู้ว่าประเทศไทยมีอะไรมากกว่าแค่กรุงเทพหรือภูเก็ต ชุดแต่ละภาคนี่ อือหือ สวยตะลึง รายละเอียดปัก เครื่องหัว คือมันจึ้งมาก นี่แหละที่เรียกว่า วัฒนธรรมชั้นสูง แถมยังมีการแซวๆกันด้วยว่า สาวงามหลายคนก็คือตาโตเป็นประกาย ถือกล้องถ่ายสตอรี่กันมือระวิง อารมณ์แบบ ว้าว this is Thailand ไหนจะเรื่องอาหารการกินที่สวนไทยพัทยาเขาจัดเต็มต้อนรับอีก มีคนแซวว่า มาประกวดครั้งนี้ สาวๆ ไม่ได้แค่ความสวยมิตรภาพกลับไปนะ เผลอๆ ได้น้ำหนักกลับไปด้วยแน่นอน ฮ่าฮ่าฮ่าพูดง่ายๆก็คือ อย่างที่คุณบอกเลย ดูประกวดมาเยอะ เอ็ม ยู ปีนี้ที่สุดนี่แหละค่ะ อลังการงานสร้างจริงๆ ถึงแม้สื่อกระแสหลักบางส่วนจะมัวไปยุ่งกับเรื่องดราม่า แต่ในสายตาแฟนนางงามทั่วโลก เขาก็เห็นตรงกันว่า ไทยจัดใหญ่ จัดเต็ม สมศักดิ์ศรีเจ้าภาพที่สุดเลยค่ะ เลิศมาก แล้วเพื่อนๆล่ะคะ รู้สึกยังไงกันบ้าง มาคอมเมนต์บอกแอดมินหน่อยนะคะ please.